กุดนางใหญ่เป็นชื่อแหล่งน้ำที่สำคัญของเมืองมหาสารคามมาตั้งแต่สมัยพระเจริญราชเดชเจ้าเมืององค์แรกซึ่งมาตั้งเมืองเมื่อปีพุทธศักราช2408ใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคและบริโภคควบคู่กับแหล่งน้าในหนองทมหรือหนองกระทุมที่เรียกว่ากุดนั้นเพราะเป็นที่สิ้นสุดของสายน้ำซึ่งคำว่ากุด แปลว่าดวนหรือสิ้นสุดหรือเรียกว่าแม่น้ำดวนซึ่งในปัจจุบันนั้นกุฎนางใหญ่ตื้นเขินมากคงเหลือเนื้อที่ประมาณสองไร่ใกล้กับกุฎนางใหญ่เป็นที่ตั้งของวิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคามและริมกุฎนางใหญ่มีร่องรอยของวัตถุโบราณสันนิษฐานว่าพระเจริญราชเดชสร้างไว้เมื่อครั้งตั้งเมือง นั่นก็คือเสาหงซึ่งถือว่าเป็นผู้พิทักษ์เมืองโดยเรื่องราวตำนานของกุดนางใหญ่ได้มีอยู่ว่าครั้งโบราณที่บริเวณแหล่งน้ำนี้ได้มีครอบครัวหนึ่งมาตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่มีแม่และลูกชายภายหลังได้ลูกสะพ้ยมาอยู่ร่วมกันอยู่มาวันหนึ่งลูกชายไปค้าขายทางไกลแม่และลูกสะภ้ อยู่บ้านเพียงสองคนในคืนหนึ่งแม่ผัวได้สังเกตเห็นว่าที่ห้องนอนของลูกสะพ้ายได้จุดตะเกียงตลอดคืนซึ่งเป็นการผิดธรรมเนียมโบราณกล่าวคือเมื่อเข้าห้องนอนก็ต้องดับตะเกียงในคืนวันหนึ่งแม่ผัวสงสัยจึงแอบไปดูว่าลูกสะพ้ายทำอะไรอยู่ในห้องและได้เห็นว่า ลูกสะพ้ายกำลังสาวใหญ่ไหมออกจากปากตัวเองมาม้วนเข้าฝักจึงเกิดความหวาดกลัวนึกว่าลูกสะพ้ายเป็นพูดผีปีศาจจึงนำความไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังและในคืนต่อมาแม่ผัวและเพื่อนบ้านจึงมาแอบดูเพื่อจะผิดลูกสะพ้ายในที่สุดก็ได้จู่โจมเข้าไปในห้องขณะที่ลูกสะพ้ายกำลังสาวใหญ่ไหมออกจากปาก จึงซักถามว่าเป็นใครมาจากไหนเป็นพูดผีปีศาจหรือเปล่านั่นจึงทาให้ลูกสะพ้ยอับอายเป็นอย่างมากจึงได้หนีออกจากบ้านและกระโดดลงในลำน้ำนั้นหายไปเมื่อลูกชายกลับมาได้รู้ความจริงว่าภรรยาโดดน้ำหายไปหน้าที่แห่งนั้นจึงได้แต่เศร้าโศกเสียใจเมื่อถึงคืนเดือนไงคืนหนึ่ง เขาก็ได้ไปนั่งที่ริมน้ําที่ภรรยาเขากระโดทด้ายไปและได้จ้องมองลงไปในสายน้ําเมื่อมองไปนานๆเขาก็ได้มองเห็นภรรยาของตัวเองในสายน้ํานั้นและภรรยากําลังสาวใยไมออกจากปากต่อมาที่แห่งนี้จึงได้ชื่อว่ากุดนางใหญ่คำว่ากุดนั้นหมายถึงเป็นจุดสิ้นสุดของสายน้ำส่วนคำว่าใหย,าย หมายถึงใยใหมที่ลูกสะัย้สาวออกมาจากปากนั่นเองก็จบลงไปแล้วนะครับกับตำนานกุดนางใหญ่เป็นตำนานบอกเล่าที่มาที่ไปของชื่อสถานที่นั้นๆในวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดทางกระผมก็ขออภัยไว้หน้าที่นี้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสําหรับวันนี้สวัสดีครับ